สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ป้าแจ๋วน้องนาริตะนะคะ พามาจับน้องนาริตะ เห็นบ่ถ้าเขามาจอดก็มาเต้นมาเนี่ย สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ไป ต่อไป โอ้ยลูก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 
เขามา
ไปห้องเขาไป สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่คาเฟ่นะคะ บรรยากาศมีลูกค้าหลายนอกจากลูกค้าเต็มร้านเลย ลูกค้าเพิ่งกลับจากประเจ้าไลฟ์สดลูกค้าเต็มร้านเลยจ้ะ ลูกค้าเยอะแยะเลย ไปหาลูกปะ ฮะพี่ตูพี่ตูพี่ตู โอ้ยเจ้าของคาเฟ่คือวุ่นวายแถววะ ฮะ
เต้นเต้นเต้นเหรอ
เอาเต้นลูกเต้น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 
ลงไปนะ เต้น เต้นเต้น
เอาตัวเต้นตัวตัวตัวเต้นเต้นเต้น
หนึ่ง
สอง
เจ
เยอะ
เจแปด
แปดเก้าสิบเอาเต้นค่ะเต้นค่ะ นี่ค่ะพี่เท่ค่ะ
เจ็ด
พี่เท่ผู้ช่วยกุ๊กค่ะ อันนั้นพี่เฟิร์สพี่โต้ค่ะ กับบรรยากาศนาริตาสวัสดีค่ะ
ไม่ได้จ่าเสียงอะไร
กับบรรยากาศที่คาเฟ่นะคะบรรยากาศลูกค้าหลาย
เสียงอะไร
วันนี้ลูกค้าเยอะแยะแต่ว่าลูกค้ากลับละจ้ะ
ทำเสียงให้ดูหน่อยทำเสียงให้ดูหน่อย เสียงยังไงเสียงยังไง
ฉันบอกฉันบัว
เสียงยังไง
ฉันบอก
ทำเสียงให้ดูหน่อย
อุ้ย ไม่ทำฮะ
ตอนนี้ก็มานั่งเล่นกับพี่ๆนะคะ
ทำเสียงมัวให้ดูหน่อย
นาริตาจัง นั่งค่ะลูกนั่งเล่นค่ะนั่งค่ะ
นั่งเดขาลง นั่งเดขาออกไป
เออนั่งเดขาออกไปไอ้ว่า
นั่งนั่ง
ไอ้ว่านั่งเดขาออกไปมาสัก็นั่งค่ะลูกนั่งค่ะนั่ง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 
ยับไปอีกยับไปอีก อ๋อ เออเดียงดัง
มันถามเนี่ยลาบี
เออหนูอยู่เนี่ยตรงกลาง
ยับไป อ๋อ
โตลูกโตได้โตได้ โอ้ย
เอาไปเบิด
ใส่
ต้องยังไปเออมาสวยกันในตัวต้องยังมาเบิ่ง
เสียงเสียงมันมอ
ยังล่ะลูก
ทำเสียงยังไง
มอ
เสียงเสียง
นะ
บี โนโนมันจะตกมันสิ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 ตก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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยลูกลูกโตได้หนู รองเท้าไม่ได้ใส่นะลูก โอ้ย
เออเขียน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 
กลับไปที่ละ นาริตะ
เอาลงไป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 
เออเออลงไปแล้ว
เก้า
กลับดีๆเด้อ
เก้าเก้า
เออ
เออเออนิ้วนิ้วนิ้ว
ยังสีว่าหัวอยู่
สวัสดีค่ะนาริตาแล้วสวัสดีค่ะก่อนหนู จ้าสวัสดีค่ะหรือยัง สวัสดีค่ะก่อนเร็วๆสวัสดีค่ะ
นี่จ้าไม่นี่นะนี่จ้า ไปดูน้องไปดูน้องดูน้องดูน้อง
โอ้เป็นตะกะอีไงแฮะเนาะ
ออกเดือนเดียวกันนี่เนี่ย
อืม ข้อความกันเลยเป็นวาจาเนี่ย
สี่ตุลาเนี่ยคนนี้
อ๋อนี่ตามมาไม่เล่นกับเพื่อนเลยเร็วลูก
นั่งนั่งนั่ง
เอาหลีกข้างก็ลูกหลีกข้างก่อนหลีกข้างก่อนลูก นี่เดโต้ลูกพี่โต้อยู่พี่โอ้ย ขอบคุณค่ะ
ตาอ้อนไหนตาอ้อนในข้างใน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับหน่อยลูกสวัสดี
สวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีคร
ครับลูกสวัสดีครับหน่
สวัสดี
ับ
อยครับ
อันนี้เกิดพ่อมาริตาจากเกิดเดือนเดียวกัน
น้องวินสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับหน่อยัลูก
บเป็นตาสั่งคัก
เอิ่ม งอแง
ในแต่วันที่สิบเก้าวันวะ
โนโน
จ้า
เออวันนี้วันที่สี่
ไม่ทำแบบนั้นครับเราไม่สามารถขึ้นบนโต๊ะอาหารได้
<laughs> นอนหลับมาจ้านะ
บ่นอนเนาะคันบ่ขึ้นรถ
จอดรถใส่ละจ้าเลย
อู้นยังอันเดียวบัดนี้
อ๋อ
มีออกทางนั้นได้บ่ฮะ
ได้จ้าได้ได้
มีออกบ่
แม่นจ้าแล้วก็เลี้ยวซ้ายออกไปเลย
อ๋อก่อนออกไปหาเนาะ
แม่น
อืม
เลี้ยวเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวเลี้ยวขวาขึ้นไปทางหุ่นเลยจ้าทางเก่าทางมาเมื่อกี้เนี่ย น้องนอนหลับหรือยังครับสวัสดีครับน้องก็หูหู
แดด
มองรองเท้าเท่ครับ
เคยเคยเห็นพี่ลลิตาอยู่อันอยู่ไสกันเนี่ย ลงสีเขานะคะแต่ว่าบ่บ่กล้าบ่กล้าขอถ่ายรูปนำตอนนั้น
อ๋อ จ้า อยู่ตรงสีเขาใส่เฮ้อ
อยู่เริ่มอะนะคะ
โอ้อยู่โกดังเขา
แม่เออเออโกดังค่ะ
อ๋อจ้า พาเพิ่นไปกินดูอยู่ไปเอารถไปล้างกับไปกินอยู่หัน
เพิ่นถ่ายรูปมาให้แม่แม่ก็เลยหายว่าคือบ่ไปถ่ายรูปกับนาริตา
จ้า
เก้ก็เกาะใส่เห็น
เพิ่นเอามาอ้างเพราะว่าแม่นั่นเบิ่งประจำนั่น
อืมจ้า
โอ้ยแบบมือแม่บ่ไปนำแม่ก็เห็นอื้ออื้อก็เห็นนาริตา
ขนมคุกกี้กับผลิตบ่ทัน แล้วเราบ่จ้าบราวนี่นั่น เพิ่นเพิ่นสั่งบ่จ้าตัวนี้
ป้าเจ้าเราถาดหนึ่งเลย
บราวนี่
ป้าเจ้าเมาถาดหนึ่งเลย
อันนี้บราวนี่โอ้อยากกินเลยเนาะบ่หวานละสิขึ้นอันสามร้อยพุ่นละคือ อันนี้บราวนี่ค่ะ ทำบราวนี่นะคะ ขนมบราวนี่อันนี้ก็แซ่บๆนี่มันกรอบนอกนุ่มในเนาะ
อันนี้ไม่กรอบอันนี้แบบปีอันนี้ อันนี้ต้องป้าแจ๋วต้องลอง อันนี้แบบหนึ่ง
อื
มาทำแบบหนึ่งกับแบบกรอบให้เปลี่ยนรสชาติไปเรื่อยๆ
ม จ้ะ จ้ะ อันนี้ก็แม่ค้าเชฟเหมือนเดิมนะคะ
สวัสดีค่ะ
กุ๊กกุ๊ก <laughs> ปั้นกับสิว่าท่านบันนี้ลูกค้าหลาย พาไปดู ค่ะแดดแดดแดดโพดแดดเรือ อันนี้ปิดเลยมาจากประตู นี่บรรยากาศ เพิ่นก็จะเฮ็ดหัวแล้วเนาะค่ะเดี๋ยวเราจะทาสีแล้วก็จะปลูกดอกไม้เพื่อเนี่ย เอารั้วมาใส่แล้วนะคะ แล้วก็จะแค่ภาพก็จะไปซื้อของเหรียญมาลงนี่แหละค่ะ แต่ว่ามันเหรียญมาแล้วมันแดดนี่ จะเรียนในช่วงประมาณแรงๆเนาะจ้ะเนี่ย นี่
โอ้ย เดี๋ยวเบิ่งได้หรอ
อีหยังมาแล้วนี่ตาเฮ็ดอีหยังอยู่ลูก อุ้ย
ตกนะตกนะคะ
ลูกปิดค่ะหยุดค่ะหยุดหยุดหยุดค่ะ
อันนั่งลง
no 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 no
นั่งลงนั่งลง
no ปิดประตูค่ะ ปิดประตูค่ะ
ความมืด ตกลูกเดี๋ยวตก
ว้าย
มาเล่นกันนาริตา
ไปอยู่ในอะไรนะลูก ไปอยู่ในอะไรน่ะ
ร่างเอียงก่อนเถอะอันอยู่ได้อยู่ได้ละอมนะ
หีบสมบัติ นั่งมหาสมุทร
นั่งมาสมมุติว่าสัตว์อายวะ
ไปเลย
ไปเลยไปไหนคะ
ไปเลยไปนั่นน่ะ
หอยสังหอยสัง
เฮ้ยสิปิดละเดี๋ยวละ
นาริตาจะไปไหน
ยกลอง กองซุมนา
กอง
ใช่
ริตะ
สุ่ม
ไหมคะกล่องสุ่มใช่ไหมคะ
กองสุ่มใช่ไหมลูก
กล่อง
ไปเนาะสิได้กล้องนี่ไป
โอ้ยบอกอยากเด้อกองเนี่ย
ลงได้บ่เนาะ
ลอง
นั่งสิแล้วตัวเนาะ
อร่อยอ่ะ
ก็จับเปลือกหน้าทีแล้วตัวเดียวตอนตอน
กองสุ่มค่ะ
เอาเอาโตโตเบิ่งน้องหัวซักลง
ค่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนเนอกจากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
นั่งนั่งนั่ง
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจุ๊บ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 บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
อยากลงแล้ว